สวัสดีครับ วันนี้เราได้มาวัดหนองโพ อันนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นของ แบบสมัยโบราณ หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง ใช้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะครับ น่าสนใจ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ครั้งแรกนะที่ผมเข้ามาครับ
นี่กรมหลวงชุมพร
พิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อเดิม
เสด็จเตี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมใช่ป่ะ
หืม
เสด็จเตี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมใช่ไหม
ใครนะ
เสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเนี่ย
ใช่ มี หลวงเอ่อหลวงพ่อเงิน
เนี่ย
เสด็จ กรมหลวงชุมพรเนี่ย
เนี่ยรูปพระเสด็จเตี่ย นี่
เนี่ยครั้งแรกที่ผมเข้ามานะครับ
นี่ถึงจะขึ้น
อันนี้เป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ท่านจะเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิม ผมดูยังผมขนลุกอยู่เลย รูป เหมือนท่านเหมือนมาก ขนลุกเลย อันนี้ก็มานั่งชิลร้าน เป็นร้านกาแฟแบบ สมัยก่อนนะครับ ดูสิฮะ
อย่างเก่าอะ
ดีดีถ่าย ร้านกาแฟแล้วครับ น้ำแข็งใสถ้วยละยี่สิบห้าสตางค์นะครับ แล้วก็ชาร้อนเจ็ดสิบห้าสตางค์ กาแฟร้อนใส่นมหนึ่งบาทนะครับ เห็นไหมครับ ชาร้อนใส่นมหนึ่งบาท กาแฟเย็นถ้วยละหนึ่งบาทครับ ชาน้ำเย็นหนึ่งบาท กาแฟใส่นมเย็นหนึ่ง หนึ่งจุดยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นราคาสมัยก่อน ดูนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิม เป็นอะไรที่ <laughs> ผมเพิ่งจะเคยเข้ามาครั้งแรกนะครับ ผมมานี่เป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ครั้งแรกผมไม่ได้เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ช่วงนั้นยัง ยังเป็นช่วงของโควิดอยู่แล้วครับ เนื่องจากยังยังไม่ได้เปิดให้เข้ามา
ตัดเรื่องไป
นี่ครับของสมัย โบราณนะครับท่านใดเกิดทันบ้างครับ นี่ครับ โอ้ผมเกิดทันนะจะมี หมากฝรั่งนกแก้วนี่ ท่านใดทันบ้างครับ นี่ครับหมากฝรั่ง
พี่คะจริงๆแล้วข้างในมีค่าเข้าชมท่านละสี่สิบนะคะ
เอาเหรอได้ครับพี่ได้ครับ
หนูยังงงว่าเอ๊ะพี่เข้ามาได้ยังไงก็
เอาเหรอ
เปิดประตูให้ ค่ะ
เห็นเห็นมันแตะเข้ามา
อ๋อ
ครับครับครับได้ครับ ครั้งละสี่คนละสี่สิบใช่ไหม
ค่ะ
ได้ครับแล้วไปจ่ายตรงไหนอะฮะ
จ่ายทางด้านหน้าห้องค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่
เหรอคะ
เห็นแต่รองเท้าได้ผมออกไปจ่ายให้ครับ <laughs> อย่างานเข้า คนละสี่สิบบาท
เดี๋ยวตัด
<laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าเราครั้งนี้ครั้งที่สองที่ผมได้เข้ามา
หลวงพ่อน้อยก็คือเจ้าอาวาสคนที่คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดใช่ไหม องค์แรก
องค์แรก
เป็น
องค์แรกไม่หลวงพ่อเดิ้ม
ผู ครองวัดหลงหนองโพเป็น รูปที่ ปีที่ห้านะครับ เป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ องค์แรก
เป็นพระแดงเนี่ย
องค์ที่สองน่าจะเป็นหลวงพ่อสมุทรชุมเนาะ องค์ที่สอง องค์ที่เจ็ดก็จะเป็น หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อย องค์ที่แปดหลวงพ่อประเทือง และองค์ปัจจุบันนะครับนี่ครับ หลวงพ่อสมพงษ์ องค์ปัจจุบัน สวยงามมากนะครับ มันเป็นอะไรแบบ ครั้งแรกแล้วตื่นเต้นได้เข้ามา ครั้งแรกนะครับ
องค์เดียวกันป่ะ
องค์เดียวกันองค์เดียวกัน
เหมือนจริงเลย
หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเข้ามาพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโคนบางบางท่านอาจจะเคยเข้ามา
อันนี้ติ่งดันเนี่ยเหรอ
หืม
หนังสือ
ทันสิ ไหนเอาแบบไหน
ปหนึ่ง อยู่ดีมีสุข
ปีไหน
เก่า
อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนหนังสือสมัย โบราณนะครับ ลักษณะภาษาไทยมัธยมปีที่สอง อยู่ดีมีสุข อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือน อันนี้จะน่าจะเป็น สมัยก่อนมานีมานะชูใจก็ก็ยังทันอยู่นะครับเนี่ย เป็นหนังสือแบบโบราณ
มี
นี่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะอยู่บนหลังช้างนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย นี่ครับ
ของของหลวงพ่อเดิมแล้ว คือมีเรื่องราวทำให้ชาวหนองโพและผู้คนทั่วไปรู้สึกศรัทธาและประทับใจในหลวงพ่อไม่น้อยไปกว่าเครื่องรางของขลัง
เนี่ยพอสแกน คิว อาร์ โค้ดแล้วมันได้ดูสแกน
หืม
คิว อาร์ โค้ดแล้วได้ดู ดูใน YouTube
อะไรอ่ะ แล้วเรา
เขายังทำไม่เสร็จด้วย
นี่อะไร
อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าครับ อ๋อเพราะว่ามันมีฝั่งนู้น
เอา <laughs> มาทางเดิมเหรอ อันใหม่
นี่ของขลัง
โอ้
นี่นี่ หลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อทองคำนี่ อยู่อดีตเหรอ หลวงพ่อคงวัดช่องแค หลวงพ่อสายวัดท่าขนุน ทำไมหลวงพ่อเงินเป็นวัดพระปรางเหลืองอ่ะ
หืม
ทำไมหลวงพ่อเงินเป็นวัดพระปรางเหลือง
ใช่ หลวงพ่อเงิน
อ่ะไม่ให้วัดนั่นนะ
เกจิในภาค ภาคนี่ไง ดิวดิวมาถ่ายรูปอันนี้ ให้หน่อย ถ่ายรูปกับ ยัน ดิว